บอกราคาผิดบอกราคาผิดเอาไหมหนู บอกราคาผิดนะ จ้าหมู <laughs> 2 ห่อ 50 4 ห่อ 100 4 ห่อ 100กาปันนี้กันได้ไหม 4 ห่อ ส่งกุยไปเลย400ส่งปีไอ้เร็วกับน้องไอ้เร็วกับน้องที่ปาพลที่ปากรไอ้เร็วกับผม สรุปกี่บาท4 ห่อ 100น้อง4 ห่อ 100 บาทพี่ให้พิเศษเลยส่งฟรี แอดมินถ้าตกลงโอเคมา ตอบโอเคกัน ถ้าเข้าใจเลยถ้าเข้าใจเลยตอบโอเค4 ห่อ 100 บาทส่งฟรี99 บาทพอไป <laughs> ลดให้บ้าง นั่นเอานะ เซยกล้วยเห็นมืดยังอ่ะ เอาดิ3 ห่อ 1ไม่4 ห่อ 4 ห่อ 100 บาทส่งฟรีพี่ให้ฟรีเลยอีกห่อหนึ่งเอาไปว่ากำเหมือนเดิมไม่ได้ทำห่อเลย <laughs> 4 ห่อไป4 ห่อ 4 ห่อ 1 4 ห่อ 99 บาท 4 ห่อ 99 บาทพิมพ์รหัส Z11 อันนี้รสนุ่มเปียเล่รสนุ่มก่อนนะรสนุ่ม เปียเล่รสนุ่มนี่เห็นไหมโอ้โห น้องไม่ต้องไปตาเนยตาอะไรอยู่รับรองรับประกันกินร้อยแน่นอน4 ห่อ 100 บาทกับน้องพี่ให้พิเศษเลยส่งฟรีปกติอ้อละ25 บาท ปกติอ้อละ25 บาทนะน้องนะ ครูมาสอนเรื่องอะไรดีวันนี้ครูมาขายของนะไม่ได้มาสอนนะนักเรียนนะ นะน้อง1 ห่อ 25 บาท4 ห่อ 100 บาทส่งฟรีพิมพ์รหัส Z11 พิมพ์รหัส Z11 ได้เลย นี่ในแม่รถจกอะไรไอ้นี่หยอกลองกวาง4 ห่อ 100 บาทพิมพ์รหัส Z11 ร้อนลงไปรับประกันมาเลย หนึ่งถุงมีกี่แผ่น เดี๋ยวเลยเดี๋ยวหนึ่งถุงมีกี่แผ่น จานไม่มีแล้ว หนึ่งถุงมี1แผ่น2แผ่น3แผ่น4แผ่น5แผ่น6แผ่น7แผ่น8แผ่น9 6 7 8 9 6นี่เพียเลย หนึ่งห่อมีไล่เพนนะน้องนะมีไล่เพนมากหนึ่งห่อ ไล่เพนหลดช็อกโกแลตจะลาช็อกโกแลตเพลงนะพี่บอกง่ายแล้วคน แต่มันกินร้อยน้องปีหลับประกันได้เลยถ้ากินไม่ร้อยน้องมาขึ้นเบี้ยที่ปีได้เลย4 ห่อ100 บาทพิมพ์รหัส Z11 ปีไอโปรโมชั่นพิเศษไปเลยส่งฟรีเลยน้อง ส่งฟรีไปเลย ยังไงไหมนี่ <laughs> อู้กรอบตุงห้าไม้ตายอง อู้กรอบห้าไม้ <coughs> เล่เปียกเคี้ยวได้น้อง คนนี้ก็ต่อยตายโอ่งก็กามวันกามขึ้นต่อจ้าก็ไม่แรงวันนี้ก็ไม่แรงต่อจ้าก็ไม่แรงต่อซื้อก็ไม่แรง ต่อก็ต่อยตายโอ่ง สี่เหลี่ยมควันเปลนหมายอูบ้านไอ้ก็กูเค้กว่างดักปอกอ่ะ ได้เลย น้องกินเลยน้องจะติดใจ น้องติดใจเลยพี่บอกไอ้ถ้าน้องกินคำแรกนี่ขนมปังกรอบเขามี แบรนด์เขาดังนะน้องนะแบรนด์เขาแบบว่าเขาทำสูตรมาแบบว่าพิเศษเลย เขาทำสูตรมาแบบ โอ้ปีเลยหลับมาค่ายพอเลยพอปีชิมปั๊บจะมา ปีสั่งมาเลยน้อง เอามาลงไอ้ผมเลย50 ลัง บอกของก็กินร้อย ปียะไอ้น้องลองชิมจริงๆมันเป็นแผ่นช็อกโกแลตอันเล็กๆแต่ความกินร้อยมันโดนความร้อยมันโดนน้องจริงๆปีให้10 ดาวเลยขนมปังกรอบปีบอกไอ้ปีไม่ได้รีวิวเลยปีนี้ปีหลับมาค่ายเองเลย ก็ไอ้ปีรีวิวเลยก็วันจางปีไปรีวิวถึงปีว่าอู้ กินร้อยจังนุ่มปังกรอบของตัวนี้ตัวล่วงน้ำหลับไปค่ายเลยหลับประกันว่าค่ายได้แน่นอน แล้วก็พี่มั่นใจกันว่านุ่มปังตัวนี้กินร้อยเนาะ อยากให้น้องลองชิมน้อง4 ห่ออร่อยไม่แพง4 ห่อ100 บาทพิมพ์รหัส Z11 มีรสนุ่มมีรสไข่เค็ม มีร้อยรสน้อง ร้อยร้อยร้อย เอ้ยอยากบอกจริงๆเลยอยากไอ้ลองชิมนี้100อร่อยครับอร่อย25 บาทโคตรคุ้มเลย ซีโอส่งฟรีกับลาวส่งฟรีกับลาวน้องกินเลยถ้าน้องสั่งซีโอพี่ส่งให้ฟรีเลย อันนี้รสชาเขียวพี่อะไรรสชาเขียวตัวเดียว ชาเขียวโอ้ยจียิ้มง่ายไม่ซึมเปื้อน กูไม่ซาได้กินเนี่ยเมื่อไปลักเมื่อว่าง กดนู่แม่ไปมั่งกดนั่นแม่ไปมั่งกดนี่แม่ไปมั่งไม่รู้นะ มาขายมามาเบียร์มีปืนเดียว รสชาติเขียวเพียงเลย กูจ้าแล้วก็จ้าจ้าจ้า นี่รสชาติเขียวน้องเป็นรสชาติเขียว รสชาติเขียวเพียเลยรสชาติเขียว หนึ่งลังกี่บาท ลังกี่บาทมากูดิ หนึ่งลังหนึ่งมี38โอโอ้ละ25 บาทลองคูณเลยไม่รู้จะได้ไหมเนาะสุกพี่กันไปลังหนึ่งเอา รสชาเขียวโออิชิไอเล่ คะรถ อะไรคะรถไม่ได้ คะรถไม่ได้อะไรคืออะไรอ่ะ ลูกกาคะรถไม่ได้เหรอ คะรถได้ไหม ทำไมคะรถไอ้ยันไหมคะเครื่องบินนู่นเลยแอดมินคะรถได้ไหม คะรถได้ไหมแอดมิน อันนี้เป็น รสชาเขียวน้องชาเขียวโออิชิอุ้ยโจ้ร่างโอ้ไม่ใช่โออิชิ ไม่รู้เลยไม่รู้กูชาเขียวเดี๋ยวไอ้ชมเนาะ ห่อละ25 บาทมาพิมพ์ Z11 รสชาเขียวชิมเลยรสชาเขียวอร่อยไหม ไวลีกูด กินชาเขียวมันขึ้นไปเลยน้อง ชาเขียวนี่มันขึ้นไปในมุ้งเลย ร้อยน้อง คือพี่บ้องตรงเลยว่า เป็นนมปังที่กินร้อยมาก ตั้งแต่พี่เคยรีวิวมานะเป็นนมปังที่กินร้อยเนาะ ปังกรอบตัวนี้ มีรสชาเขียวรสนุ่มรสช็อกโกแลตสุดยอดเลยเนาะ คะรถไม่ได้ทางร้านส่งให้อย่างละสีคะรถไม่ได้นะน้องนะคะรถไม่ได้พี่ส่งให้อย่างละสีนะน้องนะ อย่างละสีเลยถ้าน้องสั่งสีสีน้องก็ได้สีสีสีแต่ถ้าน้องสั่งสีก็ไปเอานวลในซอง นะน้องนะคะรถไม่ได้ รับขนมปังกรอบพิมพ์รหัส Z11 ชาเขียวรสชาเขียวรสอย่างไง ร้อย เก็บไว้กูกันตัวดื้อเดี๋ยวมาเอาปีหน้าดู คอยมาเอาปีหน้าดู ค่ารถไม่ได้นะน้อง โทษค่ารถไม่ได้ถ้าค่าเครื่องบินมันมาเอา นะน้องนะ รับขนมปังกรอบพิมพ์รหัส Z11 พี่ชายไปยางละซี่เลยพี่ชายหลดช็อกโกแลตหนึ่งหลดชาเขียวหนึ่ง ยังหลดอะไรด้วย หลดนุ่มออกมาเนี่ยหลดนุ่มหนึ่ง หลดนุ่มหนึ่งนะน้องในหลดนุ่มอ้าว หลดนุ่มหนึ่ง <laughs> หลดนุ่มหนึ่งนะน้องนะถึงกับหลดไข่เค็มอีกหนึ่ง ร้อย อร่อยจริงครับเคยกินแล้วขอบคุณมากๆกับขอบคุณมากๆนะน้องนะ เยอะจริง เยอะจริงน้องพี่รับประกันได้เลยน้องจริง คือว่าห่อหนึ่งเอาตาน้อง ห่อหนึ่งน้องกินปีให้ไม่เกิน5 นาทีเม็ด พิมพ์รหัส Z11 ได้เลยน้อง Z11 อร่อยอย่างบอกไม่ถูกกันเด็ดลากาแล ดิ มีรสอันนี้กันรสอะไร รสไข่เค็ม รสไข่เค็ม รสไข่เค็มนะน้องนะรสไข่เค็ม ปีแกะอะไรรสไข่เค็ม แม็ดกูแตกเดือนไม่เลยปากกาเนี่ย รสไข่เค็ม รสไข่เค็มกูจะลังเลย กินอะไรว่ากันว่าจิกะกะจิกะจิกะจิกะเด้อ รสไข่เค็ม พี่ชายไปยางละรถเลยน้อง4 ห่อ 4 ห่อ100 บาทส่งพี่พิมพ์รหัส Z11 ติดตาหนึ่งตามันตาก็จันน่ารักจีมีซีมี อะไรเหรอ มีรถเครื่องมาฮะมาอีเปรต ไปมันรุนดู อยากกินปลากรอบครับพี่นะปลากรอบพิมพ์รหัส A1 ได้เลยน้องปลากรอบแอดมินพิมพ์รหัส A1 ได้ไหมตอบมาขึ้นได้มา เนี่ยแจ้กูตอบไปเปล่า นะน้องนะ รับปังกรอบพิมพ์รหัส Z11 4ห่อเดี๋ยวไปเอาที่บ้าน4ห่อได้เลยน้องได้เลยเดี๋ยวไอ้แม็กส่งให้แต่เดี๋ยวน้อง Z 800 Z 800พาทำเปลดเปลดบิ๊กไบค์ดู Z 800 คุณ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 กรู สู้เคยได้ยินเสียงบิ๊กไหม <coughs> สู้เคยได้ยินเสียงบิ๊กไบค์ไหมกรุนกรุนกรุน ตึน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 ตึงแต่เสียงกีตาร์นั่นอยู่เนี่ยตัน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  ตัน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 มันแมทเจ็บไหมรุ่นเลย นั่นน้องนะไข่เค็มปังกรอบเนยหนึบไข่เค็ม ไข่เค็มนะน้องนะป้าพี่บอกไอ้ไม่ร้อยบอกแต่ก่อนโหจีบาบาทขวดคุมนี่หลอดไข่เค็มนี่จิมเลย กินกับกาแฟน้ำจ้าวัวจ้าอุ้ย ยอ โอ้ ก็นอน รอยไข่เค็มมันขึ้นมุกเลย เองจ้าบายตายโอ้งตาลอยไข่เค็มมันขึ้นมุกจริงรอยไข่เค็มนี่ความหอมคงเหมือนไก่เรากินฝอยทองมัน ที่ทำไม่ร้อยไม่เตะกูบอกว่าปืนนี้จริงๆอยากไอ้ลงจริง พิมพ์รหัส Z11 ได้เลยน้องห่อละ25 บาท 4 ห่อ100 บาทส่งฟรี ทำไมไม่อร่อยอย่างนี้ <laughs> ลีดพราม <laughs> หมดแล้วครับเม็ดแล้ว เม็ดแล้วครับเม็ดแล้วนะน้องนะ เม็ดแล้วนะบอกเลยน้องไม่นะท่านไม่ท่านขอบคุณมากทุกคนมานะครับขอบคุณครับที่ช่วยอุดหนุนนะเดี๋ยวแป๊บเดียว พี่กราบให้น้องเลยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวนะ ตีเลปฏิวันตีนันเตนะตีเลวตัง ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนกับผมขอบคุณที่อยู่คอยเป็นกำลังใจตลอดมานะครับ นะ ให้ยังปีให้เลยครับน้องปีให้ดีเลยนะน้องนะปีไม่เป็นเลยกับโควิดนะโควิดมันไปเลยแต่ว่าความขาดดุลยังก็คืออย่างเหมือนเดิมนะน้องนะน้องเลยความขาดดุลเหมือนเดิมมาเลยดีๆนะไปก็ว่าลีดพลาน3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 เก้ รับซื้อหูไม่เอามาเอาเหมาแต่หูกูเอาแกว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  เอาเนี่ย ตายหูแม็ดนั่นมัวแต่ก่อน น้องนะขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ช่วยพี่นะน้องนะเดี๋ยวพี่มีอะไรมาขายไหมเดี๋ยวพี่บอกไหมนะน้องนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับนะจีบได้ไหมไอ้ยาลังกาชอบพี่เหรอ ก็จีบได้ไหมนะเป็นแควนได้ไหมก็ทำอะไรก็อยู่ในหัวใจ CB 6501กันนะมาอีเปล CB 650ไอ้ไฟใกล้ไอ้เปลนี่ ไอ้บังฟัดใกล้เชื่อนะ อยู่รอกันมันเนี่ย ตัวจริงอยู่เปลเอาไปจ้ะอยู่รอมากัน พี่ให้เร็วกับน้องให้เร็วหมอให้กินยาผิดนี่กูว่า หมอให้กินยาผิดเหรอทำไมหมอโรงพยาบาลให้ผมกินยาพิษล่ะกระกระเจ๊กเจ๊กเจ๊กกระกากระกาวะเฮ้ เฮ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวพี่ว่ามาไหมน้องนะ